สวัสดีครับทุกคนผมติก TokenGaming นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแจ้งว่าทาง BNK นะครับผมได้ประกาศแจก AirDrop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะ วิธีง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมตรงนี้เขาจะแจกจำนวน 4.8 โทเค็น นะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนผมบอกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับผม เข้าไปที่แอปพลิเคชันเสร็จทุกคนกดที่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ใส่รหัสเข้ามานะตรงกลางที่เป็นรูปเหรียญนะครับ ใส่รหัสเข้ามานะครับ แล้วมากดที่ redeem นะครับผม ตรงรูปกล่องของขวัญนะครับ กดที่ token code แล้วก็เอารหัสมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับผม เรากดตกลงนะครับ พอผ่านทุกขั้นตอนหมดแล้วนะครับ ให้เรากด reset โปรแกรมอีกทีหนึ่งแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผม พอเปิดขึ้นมาใหม่แล้วมันก็จะขึ้นเหรียญให้เรานะครับผม นี่นะครับ ทุกคนก็จะได้ 4.8 เหรียญนะ ผมสันนิษฐานว่าเหรียญตรงนี้นะครับ น่าจะมีราคาพอสมควรนะครับ ผมดูทรงแล้วครับเขาไม่แจกง่ายๆแน่นอนนะครับผมก็หลักๆในการแจกเขาก็มีเนี่ยการใส่โค้ดตรงนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีการแจกอีกอย่างหนึ่งก็คืออีก1เหรียญนะครับ กรณีคนที่เข้าไปที่งานนะครับผม กิจกรรมเขาก็จะแจกให้อีก1เหรียญนะครับ แต่ตรงนี้เราไม่ได้ไปกันถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับผมในกิจกรรม AirDrop ครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานสามารถรับโค้ดฟรี1โทเค็นนะครับ เพียงแสดงหน้า Wallet ที่มีอยู่ได้ที่โต๊ะแลกของรางวัลด้านหลัง เห็นไหมครับ1โทเค็นนี้ไม่ได้แจกกันง่ายๆนะครับ ยังไงก็รีบเข้าไปรับกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวได้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ยังไงก็รีบรับไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรับเหรียญไม่ทันกันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ